สวัสดีครับ พบกับช่อง จันเจ้าออดิโอ กับสาระน่ารู้ หรือเปล่า <laughs> เหมือนเดิมครับ มาดูรถไถม่วงมันเหมือนเดิมครับ วันนี้จะเป็นงานเกี่ยวกับ การคาดนาครับ คืบหน้าได้ไปเยอะอยู่นะครับ ดำนาอยู่สองคนนะครับ ซ่อมอีกแล้วเหรอครับนั่นน่ะ มาแบบ ไม่ได้นัดหมาย ฝนกระสิตกนะครับพี่น้อง คึมมาอีกแล้ว เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดอยู่ ป่าบ่วะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวบดอยู่ ฝั่งนึงก็แดด ฝั่งนึงก็บด เอาแล้ว กล้องมาแล้วอยากลวนเลยเครื่องก็ได้ กัดอยู่ปะเนี่ย เอาคือมาใช้เครื่องดำหน้าเนี่ย โอ้ย ลุบแล้ว
ใช้ใช้ใช้ได้ผู้เดียวขับก็ได้ น้ำท่วมนั่น
โอ้น้ำลายแท้
เออน้ำท่วมเนี่ย จะหาลงมาเนี่ยครับ เหนียวพอละ น้ำมันไว้
เครื่องดำนาอัตโนมือ โอ้บดาวเกือบบูทมาหมดแดงขนาด
โอ้ ย แดงได้ขนาดตัดหญ้า ความสะอาดอัน นาเลยได้เหรอ หญ้าของลุกหญ้ามาก็ได้
เครื่องดำนาอีกเครื่องนึงเนี่ยไปใส่ละ
เครื่องนึงอยู่แต่เถียง เครื่องนึงลกกาเครื่องน่ะ ใช้ลกกาไปเนี่ย โอ้ ใช้ลกกาก็ได้ โอ้ ยาก มันจะได้บุญแต่หญ้า
ตกมันยากเนาะเป็นชาวนาเนี่ย
เออ ทำก็ได้บุญแต่หญ้านี่แหละ ทางดำเขาอยู่เรียกจะดี ดำก็พับอยู่ พอแล้วแต่ว่ามันไม่ได้จ้า
โอ้ยแดง ล่มอยู่บ่เนี่ย
มีดินน้ำมีดินตาแล้ว
เอ้ย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย <laughs>
ไปลุกเลยเดียวลุกเลยว่าเฮามัน เออ
เออ
อ่าน เบิ้งเบิ้ง โอ้ เอาเพิ่มมาเหรอ ยับเร็วๆ
ร้อยครับ ม่วงมันเรียบร้อยแล้วครับ
ยับมาเด้อยับออกเด้อยับออกเด้อ
ไล่กัดขากันนะ
อ่า เวลาตกไปบอกแล้วตกไปตั้ง
เกมได้ไงเนี่ย
แล้วก็ไปแล้วไม่ได้ยังไง
สอดกลางสอดกลาง
ลมก็ยากแล้วเจ้า เอาแบบนี้เถอะ แต่ไม่ว่าพิพานอยู่เลย
ว่าคือระบบได้เนี่ยคือง่ายแท้
ตัวกายนี้เหรอ
เออ ขึ้นง่ายแท้เนี่ย เฮ็ดง่ายแท้
เอามาแล้วเดี๋ยวมันดินเหนียวเด้มันน้ำมันมา น้ำมา
โอ้ยฟันแท้ เอาเอาเอา ยกดากเลยครับ ระบบยกดากเลย สบายแล้วแบบเนี้ย มันต้องหามขึ้นรถน้อยเลย เอามาขึ้นอยู่บ่บัดนี้
เรา เราผ่าน
บุเรือ
ลมเลย
เอาหางขึ้นแน่เอาหางขึ้นแน่
มาพักไว้
โอ้ได้การเนาะนี่กันเนาะ น้ำบ่ฮอดว่ะ ฝนก็สิมาแล้วครับพี่น้อง มืดครึ้ม เรียบร้อยอีกแล้วครับ เรียบร้อยอีกแล้ว วันนี้เป็นไงไอ้ม่วงมันเนี่ย จมอีกแล้วครับพี่น้อง สิแล้วให้บ่ ดูเสียเปาเอารถไถขึ้นครับเนี่ย เล่นขี้เลยครับวันนี้
จะเลี้ยวไกลเลยแม่ ติดอยู่แล้วติด เอาแล่นหมดแล้วบอก แล่นหมดมันก็เลี้ยวไกลเลยครับ โอ้ เป็นน้ำข้นนี่นะ
ฮะ
เออเป็นเป็นน้ำข้นครับ
<laughs>
เออ ยังพัดมายังบ่ ยัง
อยากลองของเหรอ
เออ พัดมายังบ่ แน่ งอยอยู่ ดากมันผู้มือเจ้า งอยอยู่
โอ้
นั่นมันผู้ ตามหลังเนาะ
คักโพดเลย
ตามหลัง หน้ายังบ่ได้ ดำจะเพื่อแน่ อันละลุ่มหน้าเบิกไม้
มาข้างหน้าอ้อบ่เนี่ย
เออ หน้าเขา ตั้งแต่มัง บ่ได้ดำน้ำจะเพื่อหน้า ปลูกแต่หญ้าปีนี้ปลูกเข้าไปเบิ่ง
เอาจมไม่อยู่บ่บาทเนี่ย ไถน้อยม่วงมัน
โอ้ยยังตาปากกาลาตึบแล้วนี่พอไทยกันลูกผู้ที่ไปกันยัง โอ้โห
เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยโค้งนี่ล่ะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหม โอ้ควัน ตายย้อนควันนี่แหละ เออ จอบนี่ก็คักคือกันเลยนะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับว่า จะเสร็จไหม สวัสดีครับ